สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรเลขคำนวณเลขเด่นประจำ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุป เลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวย ฮานอยวงเล็บเปิดพิเศษปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 12 สิงหาคม 2565 กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 8341 เลขท้าย 3 ตัวบน 341 2 ตัวบน41 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 45 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 3970 เลขท้าย 3 ตัวบน 970 2 ตัวบน 70 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 56 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 0316 เลขท้าย 3 ตัวบน 316 2 ตัวบน 16 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 20 นี้คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ และ VIP งวดวันที่ 12 นะครับมาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางในงวดวันที่ 12 กันเลยนะครับมาย้อนดูนะครับ ในงวดวันที่ 2 มาดูชุดสรุปหวยฮานอยนะครับ สรุปหวยฮานอยในชุดที่ ผมได้สรุปเด่นไว้นะครับในชุดเด่น2ตัวบนล่างนะครับก็มาเข้าที่เลขท้าย2ตัวล่างของหวยฮานอย ปกติซึ่งออก56ครับออก56นะครับ2ตัวล่างปกติครับ และในชุดเลขวิ่งบนล่างครับวิ่งบนล่างก็07นะครับ70ก็มาเข้าที่หวยฮานอยปกติเช่นเดียวครับ ก็มาเข้าที่970ครับ970นะครับ ซึ่งออก70นะครับ ผลเรียกเลขวิ่งบนล่าง ก็0770มาเข้าที่70สั้นในที่ มีโชคนะครับถูกสลากเลขท้าย2ตัวบน2ตัวล่างของหวยฮานอยปกติซึ่งออก70และ56นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับท่านที่ไม่มีโชคต่อลุ้นกันต่อในงวดวันที่13ครับมาดูกันเลยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้าย3ตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก970มาเป็นแนวทางการคิด คำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมนำเลข9คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี2479ครับ2479หลัก10ครับผมนำเลข7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวแล้วครับ4ตัวคำนวณได้มี1469ครับ1469และหลักหน่วยครับ ผมนำเลข0คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี3580ครับ3580นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย หวยฮานอยงวดวันที่13ครับมาดูการจับคู่ ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัว1469จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว3580จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ1วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว จะได้1 3 1 5 1 8 1 0 4วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้4 3 4 5 4 8 4 0 6วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้6 3 6 5 6 8 6 0 9วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้9 3 9 5 9 8 9 0รวมทั้งหมดในชุด2ตัวบน16ชุดเดกันครับมาลุ้นครับ16ชุดนี้จะมาหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ผมจะตัดจาก16ชุดครับให้สมาชิกดูนะครับมาดูหลัก10ครับหลัก10 4ตัว1 4 6 9ครับผมดึงเลข1นะครับดึงเลข1ดึงเลข6ครับวางหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัว3580ครับ 80 ดึงเลข3ครับดึงเลข3ดึงเลข8วางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก10 2ตัว1กับ6จับคู่กับหลักหน่วย2ตัว3กับ8ครับจะได้ชุด2ตัว ชุดเด่น2ตัวบนดังนี้ครับในชุดเด่น2ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้นะครับชุดเด่นนะครับก็จะมี1 3 1 8 6 3 6 8 4ชุดครับ1 3 1 8 6 3และ6 8 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุดเด่น2ตัวบนของหวยฮานอยมาลุ้นครับจะมาหรือไม่ครับส่วนชุด3ตัวบนครับมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อย4ตัวครับ2 4 7 9ครับ2 4 7 9ดึงเลข2ครับ ดึงเลข2ดึงเลข7วางหลักร้อยนะครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุด1 3 1 8 6 3 6 8จะได้ชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้2วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้2 1 3 2 1 8 2 6 3 2 6 8 7วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้7 1 3 7 1 8 7 6 3และ7 6 8รวมทั้งหมดในชุด3ตัวบน8ชุดด้วยกันครับนี่คือชุด3ตัวบนของหวยฮานอยครับผมจะสรุปชุดเน้นและชุดรองให้สมาชิกดูครับในชุด2ตัวบน4ชุดครับ1 3 1 8 6 3 6 8ชุดเน้นเน้นไปที่18ครับเน้นไปที่18นะครับชุดเน้นชุดรองไปที่63ครับ รอง63ครับเน้น18รอง63ส่วนในชุด2ตัวนะในชุด3ตัวบนครับ ในชุด3ตัวบนชุดเน้นเน้นไปที่718ครับเน้นไปที่718นี่คือชุดเน้นครับส่วนชุดรอง3ตัวบนรองมาที่263ครับ263นะครับจากทั้งหมด8ชุดครับทั้งหมด8ชุดในชุด3ตัวบนนะ จะเหลืออยู่ที่2ชุดครับเน้น718และรอง6 263ครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย3ตัวบน2ตัวบนเน้นและรองของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับมาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับเลขท้าย2ตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่12ออก56ครับ ออก56นะครับหลัก10ครับผมนำเลข5คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ในงวดวันที่13ครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี 2570 ครับ 2570 หลักหน่วยครับผมนำเลข 6 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 1 3 6 8 ครับ 1 3 6 8 นะครับ หลัก 10 4 ตัว 2570 ดึงเลข 2 ครับ ดึงเลข 2 ดึงเลข 7 2 ตัวครับวางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 1 3 6 8 ครับ 1 3 6 8 ดึงเลข 1 ครับ ดึงเลข 1 ดึงเลข 6 2 ตัวครับ วางหลักหน่วย ผมนำหลัก 10 2 ตัวครับ 2 กับ 7 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 1 กับ 6 จะได้ชุดเด่น 2 ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุดเด่น 2 ตัวล่างหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้มี 2 1 2 6 7 1 7 6 ครับ 2 1 2 6 7 1 และ 7 6 ใน 4 ชุดนี้ครับ ชุดเด่นเน้นไปที่ 76 นะครับ ชุดเด่นเน้น 76 ครับ ชุดรองไปที่ 26 ครับ เด่น 76 รอง 26 ครับ นี่คือชุด เด่น 2 ตัวล่างหวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติ และ VIP ครับ สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18 นาฬิกา 15 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ มาสรุปชุดเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหวยฮานอยนะครับ จากการสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทางครับ ในชุดเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างที่สรุปไว้ก็จะมี 1 3 1 8 6 3 6 8 2 1 2 6 7 1 7 6 รวมทั้งหมด 8 ชุดครับ ใน 8 ชุดนี้ครับเป็นชุดเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหวยฮานอย มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับ ส่วนชุดเน้นครับ มาดูชุดเน้น 3 ตัวครับ 3 ตัวเน้นไปที่ 718 ครับ เน้นไปที่ 718 2 ตัวบนเน้น 18 ครับ เน้น 182 ตารางเน้น 76 ครับ 2 ตารางเน้น 76 ส่วนชุดรองครับ 3 ตัวบนรอง 263 ครับ รอง 263 ชุด รอง 2 ตัวบนรอง 63 ครับ ชุดรอง 2 ตัวล่าง 26 ครับ นี่คือชุดเน้นและชุดรอง 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างครับ ส่วนเลขวิ่งครับ วิ่งบนครับ เน้นเลข 8 วิ่งล่าง เน้นเลข 6 ครับ นี่คือเลขวิ่งนะครับ ในชุดเน้นชุดรอง 2 ตัวนะครับ จะมี 18 76 63 26 รวมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่กัน 86 68 เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 13 สิงหาคมนะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณารับชมก่อนการตัดสินใจนะครับ ตัวเลขที่นำลงคลิปให้สมาชิกดูนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ จะมาตามสูตรที่ผมได้คำนวณไม่ต้องรอลุ้นกันในงวดวันที่ 13 นะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรไว้ที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรไว้ดีๆเล็กเด่นๆลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ